สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า IATA ได้คาดการณ์ว่าจำนวนผู้เดินทางจากต่างประเทศมายังประเทศไทยในปี 2565 น่าจะเกิน 10 ล้านคนนะครับ ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั่วโลก เนื่องจากว่าหลาย ๆ ประเทศนั้นคลายข้อจำกัดในการเดินทาง หลังจากความกังวลต่อสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงครับ ด้านสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.จึงได้หารือกับทุกสายการบินแล้วก็ท่าอากาศยานทุกแห่งนะครับให้จัดเที่ยวบินแล้วก็เพิ่มจำนวนบุคลากรให้สอดคล้องกับจำนวนผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่จะมีผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นหลังจากการยกเลิก Thailand Pass ครับ ทางรัฐบาลจึงขอเชิญชวนให้ผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวนะครับได้ทำกิจกรรมทางการตลาดออกโปรโมชั่นทำแคมเปญต่างๆเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจมาเที่ยวประเทศไทยเรามากขึ้นครับ สำหรับสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 26 มิถุนายน 2565 รวมอยู่ที่ 2,027,230 คนครับโดย 5 อันดับประเทศที่เดินทางมาเที่ยวไทยมากที่สุดนะครับได้แก่อินเดีย มาเลเซีย สหราชอาณาจักร สิงคโปร์ แล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ